ครับก็สวัสดีครับวันนี้ ก็มาตัดอดอกไม้ นะครับ ดอกไม้เบญจมาศนะครับแล้วก็สไปเดอร์ครับ นี่ครับดอกไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ในโรงเลยจงเนี่ยจงสี ของเราไปตัวเสียป่า ไปตัวเสียป่า จะนอนยาเขาญี่ปุ่น เดี๋ยวดอกเบนนะยะ ครับเดี๋ยวผมพาชมดอกไม้ ที่วันนี้จะตัดนะครับ ที่เพิ่งออกก็มีครับที่ตัดหมดแล้วก็มี นะนี่ก็กำลัง จะออกดอกก็มีครับหงข้างล่างนี้ ข้างหน้าจะเป็นดอกสไปเดอร์ครับ ใครสนใจก็ทักได้สั่งได้นะครับ <laughs> ดอกสวยๆครับ
Cho nên không đến đâu đi mà đi thằng đi tên mua cho nhiều ô xưa. Ờ, thằng đi tên mua cho nhiều ô xưa.
สไปเดอร์นะครับ
Ừ.
สวยๆเลยครับ
Ờ, cho đỡ mà thằng y mà tên mua cho nhiều ô xưa nè nè
กำลังตัดนะ ครับ
giờ thằng tin thì ô cho nhiều mà mua cho ư nó bé không tên tên họ nè. Ừ, họ cho cho bé mà chỉ cho họ cho bé mà thằng y nó hay tiền. Ư mà ô nó chè rồi.
เออนี่เฉย ว่าแล้วจีซื้อไปเฉยมาโอป้าซื้อ
Ô họ tàn.
นะคุณ ตุนเช
Con là nó mà nó mua tôของหนูอยู่นั่นnó
จะตักคือป่ะ
ở tu mà ở tu mua cho bé cho bé mua tí
อันนี้จะห่อนะครับ
tí họ tu tổ thế là nó gì không ở tu mua nhận của tự không
ห่อแล้วก็ตัด แต่สไปเดอร์ ไม่ไม่ห่อนะครับ ตัดแล้วก็ไปมัดไปกำไปกำ
ở tu to tên đâu sao tỷ yên tu tế lo sao tu mua thì cho u cho nó to lo sao tu
นี่ครับสวยๆ
sao tỷ sao tu
เขียว ขาวใสๆครับ
ừ sao tỏ sao tỏ hà
กำลังสวยเลยครับ
ở tu tên to chị em cũng như mất chị ra rồi à chưa hồng tỏ
โอ้ย
ừ em ở tu lo sao tu sao tỷ
ตรงนี้ ตัวถ่ายดูใช้ที่ มาโชว์ ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ดอกไม้สวยๆครับ สวยๆครับ ช่วงนี้ราคาก็ดีครับ อยู่ที่กำละประมาณหกสิบบาทถึงหกสิบห้าครับ ก็จะหมดแล้ว <laughs> แต่รอบนี้น่าจะ อาจจะหมดแล้วครับ ไม่หมดก็เหลือไม่เยอะครับ ส่วนที่ยังไม่ออกก็ยังมีอยู่ครับ อยู่มีอยู่สามโลงครับ พาชมครับ พาดูพาชม นี่ครับ ตรงนี้ก็ ยังครับ เพิ่งเริ่มเห็นสี สามโรงนี้ก็ปลูก พร้อมกันนะครับ น่าจะประมาณ สองถึงสามอาทิตย์นี้น่าจะได้ตัดนะ เฮ้ยคือเลยจนกว่าจะไล่เจียมา กว่าจะได้ตัดนี่เหนื่อยมากนะครับ พ่นยาถอนหญ้า แต่เวลาถ้าเห็นสีแล้วไม่ถอนหญ้าแล้วนะครับ เพราะว่าจะตัดละ หญ้า อุกมากเลยครับ <laughs> เยอะ ครับ สวยๆขาวๆครับ ใสๆ ขาวจั๊วะเลยครับ ช่วงนี้ก็ราคาดีครับ ต่อหนึ่งต้นนะครับ ก็จะประมาณ หกบาทถึงเจ็ดบาทนะครับ ก็แล้วแต่จะส่งให้ใครนะครับ ถ้าเจ็ดบาทครึ่งก็มีครับ ข้างบนนี้ก็ตัดหมดแล้วนะครับ ตัดหมดแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะถ่ายประมาณนี้นะครับ เพราะว่าก็จะไปทำงานไปแบก ดอกไปไว้ที่บ้านนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ จะได้ถ่าย ชีวิตกันอยู่บนดอยหรือว่า ชีวิตกันทำมาหากิน หาคนบนดอยเนาะ ครับขอบคุณครับ